สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับ วันนี้มาอยู่กับผมครับกินหลายแนวครับ มาดูอาจารย์เละ ทำทางครับ อาจารย์เละนี่ไม่ธรรมดาเนอะนี่ ขับรถหกล้อก็ได้ครับรถ เกรดทางก็ได้นะเนี่ย แต่คาแรงเลยนะมันมากขับได้มันคนเดียวเนี่ย ในทีมนี้มีอาจารย์เละเลยขับได้มันมากคันขาวอ่ะ ดังเพลดเลย มาดูฝีไม้ลายมือของอาจารย์เละสักนิดหนึ่งครับ นี่ครับ ปาดครับปาดถอยครับ อาจารย์เละนี่ว่าถือว่ามีฝีมือในการขับ รถหกล้อมากนะครับ แล้วก็มาดูอาจารย์นิกทำยังไงเนาะนี่ ไปแล้ว โอ้ขนาดรถไมคโครยังขึ้นจะไม่ไหวเลย <laughs> แล้วหกล้อจะเรืออะไรทำให้ใส่ดินหนัก ไปแล้วครับ คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยครับผม อาจารย์เละชับลบเนอะอาจารย์นิกตัวเฮย โอ้ มือดารา แต่ละคนยืนจิงกรุงจิงกรุง ไปแล้วครับผม มาดูครับ ช่องนี้มีแต่สายฮานะครับ แล้วระวังไปเตือนถอยโอ้นึกว่าจะถอย ดูอาจารย์เละฝีไม้ลายมือทำทางสักนิดนึง กำลังตั้งใจครับอย่างนี้แหละคนกำลังตั้งใจ ต้องมีสติด้วยนะครับ
ยิงปืนหน่อย
<laughs> ปืนไม่มีลูกเลยครับ <laughs> เหมือนจะสนุกเนอะนี่แต่ไม่ค่อยสนุกเนอะนี่ นั่งดูเขาขับนี่สนุก ถ้าไปขับเองไม่สนุกเด็กกะไม่ถูกดอก ยิ่งมาอยู่ใกล้เท่าแก่สั่งงานยิ่งแต่ไม่ สนุกตื่นเต้น ดูว่าโอ้ขนาดรถไถยังล้อฟรีแล้วหกล้อจะเรือไหมนี่ เดี๋ยวมาติดตามชมนะครับ ตอนนี้อาจารย์เละระวังเลยอาจารย์เละ โอ้ มือหลักเยอะหมดเลยฟู โอ้โห
เกาตรงนั้นหน่อยนะ
นี่ก็เอาตัวกาวข้างบน <laughs> กาวดินเนื้อเป็นกาวเว้ยกาวดิน มันรู้สึกว่ามันกระเตือนเยอะนิดหนึ่ง นะ อาจารย์เละเหมือนจะอยากขับรถ ลงไปแล้วนะดูอะแกรีบทำทางอยู่
จะลงคนแรก
หน่อยอะไรจ้อมุน กี้อะไร นี่ต้องให้คนมีประสบการณ์ลงไปก่อนนะ คนยังมีประสบการณ์เนี่ยนูขังกรอย โอ้ อะไรครับ ผมยาวๆเลย โอ้แต่จะดันไม่คู่ให้มือ ตอนนี้ก็ลมเย็นสบายดีครับ เหมาะกับการถอนครับ ถอนแล้วไม่อยากลุกนี่ ตอนนี้ก็เริ่มได้ประมาณ 45% แล้วครับ จากการทำทาง เดี๋ยวมาอดใจรอสักครู่ครับ ตอนนี้มาดูแนวทางการลงก่อน ดูครับ จานเล็ก นี่ทางนี้โดนเรียกตัวแล้วครับไม่ยอมขยับสักที <laughs> ไปแล้วครับ <laughs> ไปบอกว่าเอาตรงนั้นลงนิดหนึ่งมันตื่นแล้วครับ คลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยครับ จากกินไรแนวครับ เดี๋ยวดูอาจารย์เละ โอ้โห ไม่ธรรมดานะอาจารย์เละ วันนี้ประสบการณ์สูงเลยนะครับ อาจารย์เละขับรถ ร็อกกี้สีขาวครับอีซูร็อกกี้ 195ครับ จาก จานเมืองมางแนะนำครับ มายี่ห้อร็อกกี้ 195ของอาจารย์เละคันขาว อาจารย์เละนี่ประสบการณ์สูงเลยนะครับผม <coughs> ขับเป็นอาชีพเลยนะครับสำหรับรถหกล้อรถไถครับ ไม่ธรรมดานะครับ ดูจากการทำทางนี่ก็ ผ่านนะครับ ดูจากการรัศมีแบบเลี้ยวครับแบบเข้าโค้งอะไรเนี่ยครับ อาจารย์เละรู้สึกว่าจะอ่านเกมออกครับ ดูครับ ถ้าคนไม่ชำนาญเขาจะไม่รู้ว่า จะเอามาลายไหนนะครับ เขาจะดันมาปุอย่างเดียว อันนี้ คนเชี่ยวชาญเขาจะเล็ง ในการเลี้ยวรถได้ครับ ดู จากลักษณะการทำทางครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ สำหรับ อาจารย์เล็กท่านนี้ นี่ครับ ดูแกทำทางแบบ สไลด์โค้งแบบ ได้มุมครับ แบบเลี้ยวมาปุ๊บจะเข้าโค้งนี่เลย แต่ถ้าคนทำไม่เป็นเขาจะทำตรงนี้นะครับอันนี้เขาจะดึงแบบ ได้องศาครับ ใน ลักษณะของผมนะ แล้วก็จะสโลปข้างบนลงนิดหนึ่งครับ ของอาจารย์เน็ก เนี่ยครับ เนี่ยเขาจะเก็บเหลี่ยมครับเก็บดินให้มัน มาแบบชิดๆ มันก็จะได้องศา ความคิดของผมนะแต่การขับรถดำยังไงผมก็ไม่ค่อยทราบครับแต่ ดูจากลักษณะลายแล้วนะครับ น่าจะเป็นผู้ เชี่ยวชาญนะครับ การกรีดและการ ตีวงเลี้ยวนะครับ ดูครับ น่าจะเป็นมีประสบการณ์นะครับ ค่อนข้างสูงครับสำหรับท่านนี้ คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับช่องจิ้นหลายแนวครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับที่ตามรับชมครับเดี๋ยวจะมาชม10 ล้อลงโอ้6 ล้อลงนะครับผมให้สัญญาณกันแล้วครับโบกมือแล้วครับอาจารย์เล็ก